สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะจะมาปอกมะม่วงนะคะ อันนี้คือมะม่วงที่ได้มาจากบ้านของคุณอาศักดิ์สยามเพชรชมพูนะคะ ค่ะภรรยาของท่านเก็บให้นะคะ ให้ทั้งหมด 3 ลูกค่ะ เราก็ ปอกกินไปแล้วลูกหนึ่งนะคะสองลูกนี้นะคะก็บ่มไว้เขาก็สุกนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาปอกนะคะ ค่ะก็มีหน้าตานะคะยาวๆแล้วก็มีตูดงอนๆนะคะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเป็น พันธุ์อะไรนะคะ ถามคุณแม่คุณแม่ก็ไม่รู้นะคะมันก็คล้ายๆโชคอนันต์นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่โชคอนันต์ก็อาจจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งขณะที่เราไม่รู้นะคะ เราก็จะตั้งชื่อให้เขาว่าพันธุ์แก้วฟ้าก็แล้วกันนะคะค่ะ จะได้เรียกถูกเนาะนะคะต้นที่อยู่หน้าบ้านของคุณอาศักดิ์สยามเพชรชมพูนะคะ คือมันดกมากแล้วก็สวยมากเพราะลูกเขายาวมากนะคะ ก็เวลาเขาย้อยลงมานะคะ ดูงดงามมากค่ะ วันนี้เราจะมาปอกดูนะคะ เขาสุกแล้วจะหวานไหมนะคะ เพื่อนๆคะนี่ก็ประมาณหามๆค่ะ ไม่ถึงกับสุกมากนะคะ เราก็จะกินแบบหามๆนี่แหละค่ะ เห็น คุณแม่แหม่มบอกว่า ตอนเขาสุกเขาหวานค่ะ หวานมากเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆเขามีรูปร่างที่สวยงามมาก ยาวนะคะ ยาวแล้วก็ตูดงอนค่ะคุณผู้ชม ตอนที่เขาดิบเนี่ยคงจะยำอร่อยเนาะ นี่ ปอกมะม่วงก็ไม่ค่อยเก่งค่ะคุณผู้ชม <laughs> ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ โอเค เราจะเฉาะเนาะ คุณผู้ชมคะ เราก็จะชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม คุณผู้ชมคะหวานมัน อร่อย สุดยอดเลยค่ะ โอเค คุณผู้ชมคะเราก็จะกินกับน้ำปลาเนาะ เปรี้ยวนิดๆนะคะไม่เปรี้ยวมากค่ะ กินกับน้ำปลาหรือว่าเกลือนิดหน่อยนะจิ้มนิดนึง ก็จะอร่อยได้ที่เลยค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงพันแก้วฟ้าของเรา ทั้งสวยทั้งอร่อย โอเคคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะปอกแค่ลูกเดียวก็จะกินไม่หมดแล้วนะคะวันนี้ก็จะไปทานมะม่วงก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะที่ได้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณอา อักษสยามนะคะที่ให้มะม่วงมาขอบคุณคุณแม่แหม่มค่ะที่สอนมะม่วงให้นะคะวันนี้จะไปรับประทานนะคะแล้วก็เป็นที่ระลึกนะคะ ของนักร้องในดวงใจนะคะ ค่ะก็มีความภูมิใจมากทุกๆวินาทีทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะมีความภูมิใจนะคะรู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้ไปเยี่ยมบ้านของคุณอาศักดิ์สยามเพชรชมพูแล้วก็ท่านมาร่วม ร้องเพลงในงานวันเกิดของพวกเรานะคะ ของดิฉันกับป้าปุ๊กกี้นะคะแล้วก็ให้มะม่วงมาเป็นที่ระลึกด้วยจะกินให้แบบ <laughs> ประทับใจนะคะกินให้อร่อย เลยนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณมากค่ะ กินให้มึงกินให้มึงก็ได้มึง สิว่าบ่คือว่าเห็นตอนกิน แซ่บ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ